มิ่งมงคลหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธสิมมาบุษราค่ำลำค้า ตระการตาผ่าท่อมือ เลืองลือวัฒนธรรมผู้ไทย ก้าวไกลพลังงานทดแทน ดินแดนสัตว์โลกล้านปี
ศกร.อำเภอกุฉินารายณ์ นำโดยนางไพบูลย์ จันทร์พรหม ผู้อำนวยการ ศกร.อำเภอกุฉินารายณ์
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนสกร.ตำบลกุดค้าว การทำขนมดอกจอก สมุนไพรนะคะ ค่ะวันนี้เราจะพามาชมเลยนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ดิฉันสยุมพรนนเอี่ยมนะคะ ครูกศน.ตำบล ทำรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบการศึกษาต่อเนื่องของสกร.อำเภอกุฉินารายณ์และก็เป็นหัวหน้ากศน.ตำบลกุดค้าวนะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกศน.ตำบลกุดค้าว ในการฝึกอาชีพนะคะ การทำขนมดอกจอกโบราณนะคะ ที่ทาง มหาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ได้มาส่งเสริมร่วมกับสกร.ตำบลกุดค้าวนะคะ ในการขับเคลื่อนงานในชุมชนนะคะ แก้ปัญหาความยากจนนะคะของคนในชุมชน วันนี้เรานั่งอยู่กับนะคะสมาชิกของกลุ่มนะคะ ท่านแรกนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะมื้อนี้เว้าเป็นภาษาพื้นบ้านก็ได้เด้อจ้าเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณสนันเอื้อค่ะ ชื่อเล่นชื่อวันจ้า เอิ้นกันง่ายๆเนาะค่ะ
อีกคนหนึ่งนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิรัชชินโทค่ะ ชื่อเล่นชื่อวิค่ะ
ค่ะ มื้อนี้เฮามานั่งนำแม่วินะคะ แล้วก็แม่หวันเนาะแม่วิรัตนี่คือเพิ่นเป็นอาสาของกศน.พร้อมนะคะแล้วก็ช่วยการช่วยงานของ ตำบลกุดค้าวนี่หลายงานพอสมควรนะคะบ่ว่าสิเป็นอสม.นะคะบ่ว่าสิเป็นอาสากศน.นะคะเพิ่นก็รับผิดชอบหลายงานแล้วก็งานในชุมชนพร้อม ชื่อสินค้าของเฮาได้ตั้งชื่อว่าจั่งใดคะ
ดอกจอกสมุนไพรแก้จนค่ะ
ขนมดอกจอกสมุนไพรแก้จนเนาะ ค่ะ แล้วก็แนวทางเฮาคิดจั่งใดเฮาจั่งอยากมาเฮ็ดการเฮ็ดขนมเนี่ยค่ะ
เริ่มแรกก็มาจาก มหาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ มาสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายยากจนเนาะค่ะ ก็เลย มีแรงบันดาลใจว่าอยากเข้าร่วมกิจกรรมนำเพิ่น เพื่อเจ้าของจะได้มีรายได้นำส่งเสริม อาชีพเจ้าของในครอบครัวค่ะ ให้มีรายได้ เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนาะ ทางกศนก็ได้มีส่วนว่าเป็นเจ้าของสถานที่เนาะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพให้มาอยู่ ฝึกงานอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ คิดว่าแต่ละมื้อตอนนี้เนี่ยเราเฮ็ดได้นี่เราเฮ็ดได้ต่อมื้อนี่ประมาณยอดเท่าใดคะต่อมื้อ
ต่อมื้อก็700กว่าบาทค่ะ700ถึง1,000นะคะ
ถัวเฉลี่ยเนาะ
ค่ะ
ถัวเฉลี่ยยอดสั่งจอง ทำสดต่อวันหรือว่ามีออเดอร์ซึ่งเราถึงจะทำ
ทำสดทุกวันค่ะสดใหม่ทุกวันค่ะ
ทำสดทุกวัน ทำสดทุกวันขายหมดทุกวัน
ค่ะ ขายหมดทุกวัน
เออ ช่องทางในการขายเราขายแบบไหนบ้างช่องทางในการขาย
ขายทางออนไลน์นะคะแล้วก็ตามร้านค้าชุมชนในหมู่บ้านค่ะ
แล้วก็มีการบอกต่อในชุมชนเนาะ
ค่ะค่ะ
ประชาสัมพันธ์บอกต่อแนวทางเราจะต่อยอดของผลิตภัณฑ์นี่คิดว่าจะต่อยอดไปในอะไรมั่งที่ยังขาดแคลนที่ยังต้องการอยู่นะคะ แล้วก็ตลาดนี่ต้องการไหมคะตลาดยอดขาย
ต้องการค่ะต้องการตลาดที่กว้างมากขึ้น
อืม
แล้วก็การขนส่ง
ค่ะค่ะ ในการขนส่งเนาะเรายังไม่รู้ว่าถ้าเราส่งไปไกลๆนี่มันจะแตกหักเสียหายยังไงอันนี้แนวทางตรงนี้เรายังไม่เราคิดว่ายังไปไม่ได้เนาะยังไปไม่ได้ก็เลยอยากจะให้มีคนมาช่วย ในการออกแบบ การจัดส่ง แล้วก็หาตลาดหาทุน ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ของสกรตำบลกุดค้าวเรานะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายด้วยนะคะวันนี้ ที่ให้ทางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนในชุมชนถ้าใครสนใจนี้อยากจะมาศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยากมาเรียนหลักสูตรของเรานี่ได้ไหมคะ
มาได้ทุกวันค่ะเปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวันทำทุกวันทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
ถือว่าเป็นที่น่าสนใจนะคะของการทำอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะในการทำขนมดอกจอกของเรานะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ที่สกร.ตำบลกุดค้าวนะคะ
หรือว่าเบอร์
บ้านทุ่งคลองไผ่ โทรติดต่อเบอร์ 0946648873 นะคะติดต่อได้ทุกเวลาค่ะ
สรุปว่านะคะ ก็คงจะปัญหาเนาะปัญหาก็คือ ขาดทุนทรัพย์ในการมาเพิ่ม เกี่ยวกับการออกแบบแพ็กเกจผลิตภัณฑ์นะคะในการขายด้วยนะคะการขายอยากได้ตลาดนะอยากได้ตลาดส่งเยอะๆจะได้ทำทุกวันใช่ไหมคะ อยากได้ทำทุกวันคือตอนนี้เราทำเฉพาะตอนที่ ลูกค้ามีออเดอร์สั่งมาแล้วค่อยทำเพราะว่าจะได้กินสดใหม่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเชิญหน่อยนะ
อ๋อ ถุงละ10 บาทค่ะ
ถุงละ10 บาทซื้อ
ซื้อ50 บาทได้6ถุงนะคะ
ถ้าซื้อ100
ถ้าซื้อ100ก็ได้12ถุงนะคะ ถ้าเป็นร้านค้าก็ ซื้อ100ก็ได้13ถุงนะคะ
อ๋อสรุปว่าร้านค้า
ค่ะ ร้านค้ามีโปรโมชั่นค่ะ
ให้ โปรโมชั่น13ถุงนะคะต่อ100 บาทนะคะแต่ถ้าเราซื้อทานนะคะ100 บาทได้12ถุงนะคะถ้าไปขายนะคะเราก็จะเพิ่ม กำไรให้อีกนะคะ10 บาทนะคะเป็น30 บาทจากเงิน100 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะไหนลองชิมก่อนนะคะขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้คือโฉมหน้านะคะ ขนมดอกจอกนะคะสวยงามเนาะมีงาด้วยนะคะงาขาวงาดำนะคะ
อร่อยไหมคะ
ฟังเสียงค่ะฟังเสียง กรอบนะคะกรอบอร่อยหอม ได้กลิ่นงาด้วยนะคะเวลาเคี้ยว อร่อยค่ะ ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะไม่อมน้ำมันไม่หวานมากนะคะไม่หวานมากพอดี ถ้าใครชอบหวานแล้วแต่ว่าเราจะแต่งรสเพิ่มเนาะ
ค่ะ
ใครชอบหวานชอบไม่หวานนะคะก็สามารถที่จะแต่งรสได้นะคะอร่อยค่ะ เบื้องหลังนะคะสำหรับเบื้องหลังนะคะเผื่อมีใครสนใจนะคะเบื้องหลังนะคะแม่ๆนะคะจาก ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลกุดค้าวนะคะกำลังทำทุงนะคะเพราะว่าจะเข้าบุญเดือน4แล้วนะคะ ทุงสายก็มีทุงพวงก็มีนะคะสามารถที่จะมาสั่งจองหรือว่าซื้อจับจ่ายได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะใช่ไหมแม่ ราคาไม่แพงไหนยืนโชว์หน่อยค่ะยืนโชว์หน่อยอันนี้ทุงสายนะคะ ทุงสายอันนี้เส้นประมาณ จำหน่าย100 บาทนะคะถ้าพูดถูกใจไม่ถึง100นะคะ ประมาณ <laughs> อันนั้นเป็นพวงค่ะอันนี้แม่ๆนะคะประมาณ 6-7 คนนะคะเป็นกลุ่มของ ผู้สูงอายุนะคะของผู้สูงอายุเนาะ แล้วก็หลังจากนี้เราทำอะไรมั่งคะแม่ ทำร่มผ้าขาวม้าร่มแพรวา
กระเป๋า
ทำพรมเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้าทำพวงกุญแจทำกระเป๋า นะคะ ทำอะไรอีกหมวกจากเสื่อกกนะทำหมวกจากเสื่อกกโอ้ยคือเก่งหลายอย่างแท้เนาะบัน เก่งหลายอย่างเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะคะของเบอร์คุณครูก็ได้นะคะหรือว่ามาที่ศกร.ตำบลกุดค้าวค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะสามารถที่จะจับจ่ายซื้อกลับบ้านได้เป็นของฝากของต้อนนะคะถ้าติดตามนะคะติดตามเพจร่มผ้าขาวม้าเมืองกุชินารายณ์นะคะของต้อนกุดค้าวค่ะยินดีให้บริการนะคะ เอา อันนี้คือหมวก
เสื่อกก
หมวกเสื่อกกเอามาตกแต่ง ระบายเนาะระบายที่เหลือจากการทำร่มใช่ไหมคะ
ใช่
มีหมวกชาวนาไฮโซมีหมวกจากเสื่อกกนะคะเทศกาลสงกรานต์ใกล้จะมาถึงแล้วก็ เชิญชวนนะคะสั่งจองได้นะคะสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่หวันนะคะขอบคุณ น้าวิรัตนะคะชินโทเนาะที่มาให้ ความ เข้าใจในการทำขนมดอกจอกนะคะคิดว่าขนมคงจะได้ไปได้ไกลนะไปได้ไกลเพราะว่าชิมรสชาติดูแล้วนะคะก็อร่อยถูกปากอยู่นะคะคิดว่าแนวทางที่เราจะพัฒนาคิดว่าจะต่อยอดหลายๆสูตรไหมคะ หลายๆสูตรเนาะ
ค่ะ
หลายๆสูตรอาจจะมีสูตรอะไรมั่งอย่างเช่น
ก็จะมีชาเขียว โกโก้
ใบเตย
ใบเตยค่ะ
ใบเตยฟักทองเนาะ
ฟักทองค่ะ อัญชันค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเนาะ วันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้มา พบปะพูดคุยกันเกี่ยวแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะสั่งจอง โดยตรงจากคุณครูก็ได้นะคะครูสยุมพรนนเอี่ยมนะคะ 0980969773 หรือว่าเบอร์ คุณนาวิรัตก็ได้นะคะหรือว่ามาติดต่อถ้ามาสถานที่ในอำเภอกุฉินารายณ์ก็สามารถสั่งจองได้นะคะมาแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะทุกวันนะคะเราจะมีผู้มาเรียนรู้ทุกวันนะคะถ้ากลุ่มขนมไม่ได้ทำในวันนั้นเราก็จะมีกลุ่มอาชีพอยู่ประจำนะคะวันนี้เราก็คงจะมาพบปะพูดคุยกับกลุ่มอาชีพการทำขนมดอกจอกนะคะเพียงเท่านี้ถ้าสนใจอยากเรียนรู้ก็เชิญได้นะคะที่สกร.ตำบลกุดค้าวนะคะสังกัดสกร.อำเภอกุฉินารายณ์ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ